เราอยู่กันที่ New York เดี๋ยวไปดูครับบรรยากาศของชีวิตที่เราแบบว่าหลังที่เขาปลดล็อกดาวน์ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นยังไง นี่สวัสดีวัยรุ่น New York มันต้องอย่างนี้โอ้โหคือเหมือนมาเพื่อเล่นน้ำตรงนี้เลย Hello สวัสดีครับและตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ New York เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะพาไปดูชีวิตของผู้คนใน New York นะครับหลังจากเขามีประกาศให้ถอดหน้ากาก อนามัยได้แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปตรงส่วนที่แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบเปิดใหม่ๆบ้างนะครับก็จะไป domino park ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่คนยังไม่ค่อยรู้จักไปดูกันว่า ในช่วงวันธรรมดาอย่างเงี้ยคน New York เนี่ยเขาตอนนี้ใช้ชีวิตกันเป็นยังไงบ้างนะครับไปไปชม ต้องบอกว่าช่วงที่เรามานะครับเป็นช่วงเข้าหน้าร้อนพอดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วปกติ New York เนี่ยก็อากาศจะค่อนข้างหนาว ทั้งปีก็จะมีแค่ช่วงนี้แหละที่ร้อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะไปตรง domino park ตอนนี้อยู่ย่านควีนนะครับ เป็นที่เราพักนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนู่น domino park ก็ได้อยู่ใกล้ๆกับ อ่าบริเวณแบบพวกสะพานบรุกลินวิลเลียมสเบิร์ก yes ไปดูกัน เท่าที่เห็นนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดอยู่พื้นที่กลางแจ้งเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยใส่แล้วนะครับหรือไม่ก็เขาจะใส่กันแค่ indoor บ้างเป็นบางคน หรือในกรณีที่บางคนเขายังแบบว่าไม่ฉีดไม่ครบสองโดสเนี่ยก็อาจจะใส่ไว้ก่อนซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเราสองคนนะครับตอนนี้เราฉีดวัคซีนครบสองเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยการฉีดไฟเซอร์นะฮะมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสกันนะครับเดี๋ยวรอตรงป้ายก่อนเมื่อกี้ซื้อตั๋วมาแล้วบัตรนะครับหนึ่งอาทิตย์ราคาประมาณสามสิบสาม ยู เอส นะครับ รวมค่าบัตรด้วยอีกหนึ่ง ยู เอส เป็นสามสิบสี่นะฮะก็ตกประมาณ พัน บาทแต่ว่าเป็น unlimited ride นะก็คือใช้ได้ไม่จำกัดนะครับนั่งบัสกับรถเมโทรก็คือรถใต้ดินของเขาเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ โอเคครับเมื่อกี้เรากำลังขึ้นจากรถไฟใต้ดินนะฮะเมโทรซึ่งต้องบอกว่าคนที่เขา ทุกคนยังใส่หน้ากากอยู่นะครับในเมโทร แต่เดี๋ยวไปดูข้างบนว่าเขาปกติกันหรือยัง นะฮะ ตอนนี้เราออกมาที่ถนน High Street Adam นะครับ เดี๋ยวจะไปที่ Dumbo ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เปลี่ยนแผนนิดนึง จะบอกว่ารถไฟที่ New York อ่ะเป็นแบบรถไฟที่แบบหนวกหูมากอ่ะเวลาแบบวิ่งผ่านไอ้ตรงสะพานมันจะดังแบบกึ่ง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 คือเหมือนแบบใครบ้านอยู่แถวเนี้ยคือนอนไม่หลับอ่ะหรือไม่ก็ต้องชินอ่ะมีสองอย่าง ก็คือเขาก็ปล่อยให้มันดังอย่างนั้นนะฮะอันนี้คืออย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบ เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ใกล้แล้วหมายถึงว่าใกล้ทางออกฮะใกล้หลงนะตอนนี้ขอแมปนะครับ และนั่นแหละครับทุกคนนี่คือจุดถ่ายรูปในตำนานที่แสงโคตรแข็งนะก็คือตอนนี้แดดมันแรงมากนะเดี๋ยวไม่ได้ไม่เป็นไรลองไปเดินถ่ายใน park เอานะโอเคเราเข้าไปในสวนกันนะครับตอนนี้มันจะมี park ใกล้ๆนะครับกับ อ่านี่จะเป็น Brooklyn Bridge ถ้าผมเข้าใจไม่ถูกไม่ผิดนะ ส่วนนี้คือคนที่ทำบัตร subway หายนะครับ แล้วก็ทำตกพื้นนะครับแต่ผมก็หามาให้จนเจอ
เก่งมาก
นี่บรรยากาศครับเด็กๆก็เล่นในสนามเด็กเล่นกันปกติแล้วนะครับ จะมีแต่ถ้าเป็นแบบพนักงานหรืออะไรที่ต้องทำงานเนี่ยเขาก็จะ มีการใส่หน้ากากอนามัยอยู่ ที่เหลือนะครับพาหมามาเดินเล่นอย่างเงี้ยปกติเดินทะลุ park มาก็จะเจอเป็นเนี่ยฮะวิว ที่ติดจริงๆไอ้ตรงเนี้ยก็คือทะเลหมดเลยนะแล้วก็จะเห็นมุมนู่นนะฮะ ที่ถ่ายในเห็นสะพาน ครับทุกคนจริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้ Dumbo เนี่ยมันเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตนะฮะมันจะมีตึก Dumbo อยู่แล้วก็อ่ามันจะถ่ายไปเห็นสะพาน แล้วก็เป็นวิวแบบตึกเป็น perspective เข้าไปนะปกติคนจะเยอะมากนะแต่เนื่องจากเออตอนนี้แสงมันไม่สวยจริงๆอะคนมันก็เลยน้อยนะเราจะไปดูครับข้างๆตรงอ่าตรงนี้ครับตรงตึกนี้เลย ก็จะมีพวกแบบของขายมีร้านค้ามากมายไปดูว่าคน New York หลังจากที่เขาปลดล็อกไม่ต้องใส่หน้ากากได้ข้างนอกเนี่ยเป็นยังไงยังมีคนใส่อยู่นะแต่ว่าเป็นส่วนน้อย
I mean, I don't even think about another girl, just the music now that you're gone. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. I've been on the road playing lots of shows for the fans, doing me. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Thank you, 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 you. Thank you, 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 you. Oh yeah, oh yeah.
เหมือนเขาบอกว่าปีนี้ทำสถิติเหมือนกันนะฮะว่าอากาศร้อนมากนะเป็นภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยก็ อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องตระหนักกันมากขึ้นนะครับเพราะมันร้อนมากจริงๆดูเหงื่อผมดิไอติมน้องเขาละลายด้วยความรวดเร็วครับมัวแต่ถ่ายรูปนะครับอ้าวเละแล้วมือ อ้าวปาดเข้าไปอ้ำอร่อยแถมเหงื่อออกกันด้วยอืมอร่อยโอเคครับนี่คือย่านวิลเลียมสเบิร์กที่แท้
เหนื่อยมาก เดินมาไกล
true นะฮะ มีเซฟโฟล่ามีร้านแต่ว่าคนเดินน้อยมากแต่ว่าทุกคนไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะครับเริ่มใช้ชีวิตกันปกติ ที่นี่นะครับมี Japanese Grocery ด้วย Ten Ichi Mart เดี๋ยวเข้าไปดูมีอะไรขาย โอ้ย product ญี่ปุ่นหมดเลยครับที่นี่ที่มีขายโคตรดีมีของที่อยากกินเพียบเลยอะ ที่นี่เป็นแบบว่ามินิมาร์ทญี่ปุ่นนะครับมินิมาร์ทที่มีข้างในอ่ะมีอาหารญี่ปุ่นขายมีที่นั่งกิน green tea อะไรอย่างเงี้ยมีขายหมดชื่อเทนอิชิมาร์ท แล้วก็มีข้าวปั้นซูชิมีข้าวกล่องมีอุปกรณ์เครื่องใช้เกี่ยวกับญี่ปุ่นขายด้วยนะฮะก็นี่คือปั้นที่เราได้เนี่ย แต่เนี้ยเก็บไว้กินวันอื่นคือผมมาชอบเมนไตโกะมากเมนไตโกะคือไข่ปลาคอส รสชาติมันจะแบบเค็มๆนิดนึงอะแต่ว่าชอบ
Can tell me what you want, but I know it's just a front. But here you come running when I
และจุดสุดท้ายนะครับที่เราจะไปดูชีวิตหลังโควิด ของชาว New York นะฮะนี่คือ domino park นะฮะเหมือนมันเป็นยังเป็นที่ใหม่ๆที่คนยังไม่ค่อยไปกันเท่าไหร่นะหมายถึงว่านักท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าก็จะมีคน New York เนี่ยเขาไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูครับบรรยากาศของชีวิตที่เราแบบว่าหลังที่เขาปลดล็อกดาวน์ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นยังไงสำหรับใครที่คิดว่านะครับ New York มีแต่ความแบบเร่งรีบนะครับทุกอย่างดูแบบวุ่นวายไปหมดนะเดี๋ยวจะพามาดูนะในส่วนที่เขามาแบบพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะครับชิลๆสบายๆครับนี่คือ domino park นะครับหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามีชื่อเรียกว่า Domino Sugar Factory นะครับคือตรงนี้เป็นโรงงานกลั่นน้ำตาลเก่านะฮะแล้วเขาก็ปิดไปแล้วก็เอามาเปิดใหม่นะครับเป็น park นะครับอยู่ตรงวิลเลียมเบิร์กนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นวิวของแม่น้ำวิลเลียมสเบิร์ก ก็เลยเป็นแบบที่พักผ่อนหย่อนใจนะคนก็จะมาทำกิจกรรมต่างๆนานากันที่นี่นะแล้วไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไป
I said, whoa, I'm on my own. We spoke on the phone, that's all she wrote. She said, leave me alone, so I'ma go. Spending all our time and we went for broke. But you could've made it last year. I won't put it past you. I said right away, but you sank the ship so fast, yeah. You weren't on my side because that would make you mad, yeah. I ain't gotta lie, girl, I loved you more.
ความพีคของที่นี่นะครับ เรารู้สึกว่ามันร้อนมากใช่ไหมแต่เชื่อไหมครับว่าคนที่นี่เขาก็ยังมานั่งอาบแดดกัน โอ้ my god นี่แล้วก็เห็นสะพาน วิลเลียมสเบิร์กนะครับ ทอดยาวไปตรงนู้นก็คือเกาะ manhattan นะครับก็คือ ตัวโซนหลักของ New York ที่คนอยู่เยอะที่สุดเราจะเห็นวิวตึกเห็น Empire State อยู่นู่นไกลๆนะ ข้างบนเนี่ยฮะก็จะมีชั้นลอย ลักษณะเห็นไหมครับมันจะเหมือนตั้งใจให้เหมือนโรงงานแต่จริงๆคือมันเป็นโรงงานมาก่อนแล้วคนเนี่ยฮะก็จะมาปูเสื่อปิกนิกกันครับนอนอาบแดดนอน พักผ่อนหย่อนใจตรงนู้นก็เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นเด็ก
Feeling different ever since. You won't ever find a better man. Loved you way more than you ever knew. Now I'm looking for a better you.
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปจุดที่คลายร้อนที่สุดในที่แห่งนี้แล้ว รับรองเลยว่าคุณเข้าไปแล้วคุณจะเย็นฉ่ำนี่สวัสดีวัยรุ่น New York มันต้องอย่างนี้โอ้โห คือไม่มีอะไรนอกจากสงกรานต์ขนาดย่อมนะครับ ทุกคนดับร้อนด้วยการมาตรงนี้เพราะว่าน้ำพุนั้นพวยพุ่งเสนแสนจะเย็นเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมโอ้โห แล้วอย่างที่เห็นนะครับ family เขาคือคือเขาไม่ได้แบบว่าบังเอิญผ่านมานะเขาเตรียมตัวมาเล่นน้ำตรงนี้เลย ก็คือแบบเตรียมชุดปิกนิกเตรียมอะไรกันมาเลยอ่ะคือเหมือนมาเพื่อเล่นน้ำตรงนี้เลย
Making love to you first to show you how I feel. We connected on a level, thought that I could never build. And I was so impressed with you. But you know everything that's good has an end. Look what you created, now we're in this happenstance. I'm convinced you never really loved
สวปด้วยความรวดเร็วครับ กลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว และเย็นนี้ครับมาเจออ่าพี่ออยอีกแล้วนะฮะ มาดูบรรยากาศกันนะว่าจริงๆแล้วในร้านเนี่ยเขาก็ให้นั่งกินปกตินะ Mad for Chicken ไปฮะ
Or what they say about you. We fresh like air, no pollute. We done came too far, this no fluke. When you on my arm, you look great. Let them hate, cause they on mute. And girl, I brought you around my mom and them. Now.
นั่นก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน New York นะครับ ตอนนี้ทุกอย่างปกติมากครับ เราเลยสามารถมานั่งกิน chicken and น้ำข้าวหมักนะครับ ตามสไตล์เกาหลีได้ครับเดี๋ยวเราก็นั่งชิลที่นี่แหละนะครับ แปลว่าตอนนี้ทุกที่นี่happy ดีครับ เมื่อคุณใช้วัคซีนที่มีคุณภาพนะครับ และนั่นแหละครับคือภาพ New York ในปัจจุบันนะครับ ที่หลังจากที่เขาทำการถอดหน้ากากแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกอย่างนะครับ ทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยของเราจะกลับมาปกติเร็วที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราเดินทางกันต่อแล้ว บ๊ายบาย